คุณหมอนภพัฒน์คนสวยนะ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 28 นะครับเมษายน 2568 ในช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับจะมี2คดีระหว่าง ผมในฐานะที่เป็นจำเลยของหมอนภพัฒน์ ก็จะมีนัด นะครับ นัดตรวจ เขาเรียกว่านัดตรวจพยานหลักฐานนะ ก็จะมีการอ้างพยานหลักฐานแล้วก็มีการยื่นบัญชีรายชื่อพยานทั้งหมดนะครับของเราเนี่ยใช้พยานทั้งสิ้น10 ปาก ในการสู้คดีกับหมอนภพัฒน์ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ส่วนในวันดังกล่าวเช่นเดียวกัน ก็จะมีการฟ้องหมอนภพัฒน์โดยมนตรีเกตจรัสนะครับ ในข้อหาแจ้งความเท็จนะก็คนละคดีนะครับโดยทางเราก็มี มนตรีเกตจรัสจะขึ้นเบิกความปากแรก แล้วผมเป็นพยานปากที่2นะครับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่สำคัญคดีหนึ่งในคดีน้องแตงโมที่มีการนะครับฟ้องกันทั้งหมด2คดีก็ ในวันจันทร์นี้นะครับในวันที่ 28 นะเมษายน 2568 อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณหมอนภพัฒน์หมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่ เรามีการสู้กันในวันจันทร์นี้ รวมทั้งคดีของนายกิจตอนเช้า กิจพลเดชวิสัยนะครับก็จะมีการ ที่ผมยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการเป็นคดีที่2คดีแรก นายกิจพลเดชวิสัยเนี่ยนะครับศาลจำคุกแล้วก็ชดใช้ค่าปรับให้ผม 100,000 บาทซึ่งถึงวันนี้เนี่ยนายกิจพลเดชวิสัยก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาโดยคดีถึงที่สุดแล้วนะครับซึ่ง ในขณะนี้เราก็จะมีการบังคับคดีนายกิจพลเดชวิสัยให้ชำระเงินจำนวน 100,000 บาท แล้วในวันจันทร์นี้นะครับในเวลา 9 นาฬิกา ก็จะมีการไต่สวนมูลฟ้องนายกิจพลเดชวิสัยอีกคดีหนึ่งที่มีการพาดพิงผมในทางร้ายนะครับซึ่งเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายในคดีนี้เช่นเดียวกันนะครับจำนวน 300,000 บาทนะก็จะมีการไต่สวนมูลฟ้องตอนเช้าเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น คดีต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะทยอยขึ้นศาลไปเรื่อยๆนะครับนะทยอยขึ้นศาลไปเรื่อยๆแล้วก็ เรายืนยันนะครับว่าบุคคลใดก็ตามที่พาดพิงให้เราเสียหาย เราก็จะไม่มีการเอาไว้นะครับนะแล้วก็สู้กันถึงที่สุดนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ ทนายตั้มนะครับสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับที่ ผมรอเวลามา6 ปี นะครับในคดีพรบยาเสพติดมาตรา100/2ที่มีตำรวจสภ.กระทุ่มแบน อีก2ท่านนะครับอีก2ท่าน ร่วมกับทนายตั้ม ในคดี นำสืบพยานหลักฐานอันเป็นเท็จนะครับที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร นะ บัดนี้นะครับ ทางสำนักงานอัยการสูงสุด โดยท่านรองอัยการสูงสุด มีความเห็นนะครับ สั่งฟ้องทนายตั้มกับพวกนะครับ ตามพรบมาตรการยาเสพติด100/2ซึ่ง พนักงานอัยการ สูงสุดนะครับโดยเฉพาะท่านรองอธิบดีอัยการสูงสุด มีความเห็นสั่งฟ้องไปยัง อธิบดีอัยการทุจริตภาค 7เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างทาง พนักงานอัยการทุจริตภาค 7แจ้งให้กับพนักงานสอบสวน ไปแจ้งข้อหา ทนายตั้มในเรือนจำแล้วก็ไปแจ้งข้อหาตำรวจอีก2นาย นะครับที่ถูกให้ออกจากราชการไปแล้วนะครับ การแจ้งนี่เป็นการแจ้งเพิ่ม ข้อหาให้หนักขึ้นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นการแจ้งข้อหาให้หนักขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมานะครับการทำสำนวนของคดีนี้นะครับเป็นการทำสำนวนของ พนักงานสอบสวน นะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับแล้วก็มีการ ใช้พยานเอกสารจำนวนทั้งสิ้น 1,400 กว่าแผ่นนะครับ 1,400 กว่าแผ่นนะและมีความเห็นสั่งฟ้อง ไปตั้งแต่เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะครับ นะ4 ปีที่ผ่านมาของคดีนี้ก็คือปี 2564 นะปี 2564 มีการสั่งฟ้องทนายตั้มกับพวกไปนะครับ นะเมื่อปี 2564 เสร็จแล้วพนักงานอัยการคดีทุจริตภาค 7ก็สำนวนคดีนี้ไปดอง ไว้นะครับไปดองไว้ถึง3 ปีครึ่ง นะดองไว้3 ปีครึ่งโดยที่ไม่มีความเห็นสั่งฟ้องและสั่งไม่ฟ้อง นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือนายตั้มกับพวกนะครับ ในระหว่างที่พนักงานอัยการคดีทุจริตภาค 7นำสำนวนดังกล่าวไปซ่อนเอาไว้ แต่ปรากฏว่ามีพนักงานสอบสวนของสภ.กระทุ่มแบนสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ได้มีการลักสำนวนการสอบสวนส่งไปยังให้พันตำรวจโทสกุลวินนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้นำมาฟ้องผมที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร ในข้อหานะครับแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ผลปรากฏว่าศาล สมุทรสาครก็มีคำพิพากษายกฟ้องในชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์จนคดีถึงที่สุดแล้วนะครับเสร็จจากนี้มานะครับก็ พนักงานอัยการทุจริตภาค 7โดยอธิบดีอัยการทุจริตภาค 7ก็รวมหัวกันอีกนะครับลักไก่สั่งไม่ฟ้องทนายตั้มกับพวกหลังจากที่ผมไปตามคดีนี้โดยการประจานไปที่สำนักงานอัยการทุจริตภาค 7มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องทนายตั้มกับพวกไปยัง อัยการสูงสุด ซึ่งต่อมา อัยการสูงสุดได้มีคำสั่ง นะครับแก้คำฟ้องจากสั่งไม่ฟ้องเป็นสั่งฟ้องแล้วก็มีความเห็นแย้งกลับไปยัง อธิบดีอัยการทุจริตภาค 7นะซึ่งถึงวันนี้นะครับ ก็มีการ ถูกติดตามโดยท่านรองอธิบดีอัยการสูงสุดก็ต้องขอบคุณท่านมาณที่นี้ที่มีความเป็นธรรมตรงไปตรงมาแล้วก็ติดตามคดีนี้ให้กับผมด้วยการให้ความเป็นธรรมมานะครับ และสิ่งนี้นะครับทำให้ มีการแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะส่งสำนวนไปยังอัยการทุจริตภาค 7 ในวันอังคารนี้นะครับเพื่อให้ทางพนักงานอัยการร่างฟ้องและนำตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวกนะครับไปฟ้องยังศาลอาญาคดีทุจริตภาค 7นะเพื่อให้เป็นคดีต่อไป นอกจากคดีที่ มีคดีฉ้อโกงนะครับที่ศาลอาญาไปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็น ใช้เวลาถึง4 ปีเต็มๆนะครับในการติดตาม ทวงถามความคืบหน้าของคดีนะครับ ทุจริตของ ตำรวจร่วมกับทนายตั้มในพรบมาตรการยาเสพติด 100/2 นะครับซึ่งเป็นคดีที่เราเชื่อมั่นว่าคดีนี้ถ้าได้มีการขึ้นศาลนะครับศาลจะมีคำพิพากษาลงโทษทนายตั้มกับพวกอย่างชัดแจ้งและก็อย่างแน่นอนเพราะว่าพยานหลักฐานครบถ้วน มีหลักฐานการจ่ายเงินจำนวน 400,000 บาทจากจิรวัฒน์ ออยบุญรอดซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่มีการอ้างมาตรการยาเสพติด 100/2 นะครับโดยมีคณะ ตำรวจชุดสืบสวนนะครับที่มีการปลอมบันทึกจับกุมอาจเป็นเท็จนะครับมีการกล่าวอ้างว่านะนายจิรวัฒน์ ออยบุญรอดเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้เบาะแสในการจับกุมผู้ต้องหารายใหญ่ที่สูงกว่าในเรือนจำนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแต่กลับมีการเรียกเงินจากนายจิรวัฒน์หรือออยบุญรอดจำนวน 400,000 บาท นะครับจากทนายตั้มเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะครับสำคัญที่ต้องมาชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนว่าบัดนี้นะครับคณะพนักงาน นะ อัยการ สูงสุดนะครับได้มีความเห็นสั่งฟ้องทนายตั้มกับพวกแล้วก็ส่งไปยังอธิบดีอัยการทุจริตภาค 7แล้วก็ส่งไปยัง ตำรวจสภ.กระทุ่มแบนให้ส่งสำนวน หลังจากที่ไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วให้ส่งสำนวนกลับมายังอัยการทุจริตภาค 7แล้วก็เอาตัวทนายตั้มกับพวกไปฟ้องนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เรามีการติดตามความคืบหน้ามาตลอดเวลาที่4 ปีที่ผ่านมานะครับใช้เวลานานมากนะครับ4 ปีที่ผ่านมานะ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่อง การทุจริตของ ข้าราชการการเมืองนะครับที่เป็นหน้าห้องของ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะ ในเรื่องของโครงการขุดคลอง ในจังหวัดปราจีนบุรี ผมได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีนะครับกับนายสุเทพกับพวกที่เป็นหน้าห้องของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในปี 2563 ที่กองปราบปรามกองกำกับการ 2ผ่านมาแล้วนะครับ ถึง5 ปีเต็มๆนะถึง5 ปีเต็มๆล่าสุดนะครับ เพิ่งได้รับหมายเรียกนะครับจาก พนักงานอัยการแล้วก็ โจทก์ร่วม ก็คือ รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์บุญยมณีนะครับที่ถูกแอบอ้างชื่อด้วยนะครับ นะให้ผมไปเป็นพยานในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับ เรื่องนี้ก็มีการ มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอภาพและเสียงมีหลักฐานการเรียกเงินมีหลักฐานการแอบอ้างรัฐมนตรีช่วย นะครับแอบอ้างนายกแอบอ้างอะไรต่างๆนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 5 ปีเต็มๆนะครับในคดีนี้ ถึงจะถูกสั่งฟ้องนำตัวไปขึ้นศาลในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นี้ พี่น้องประชาชนดูสิครับว่าแต่ละคดีที่เราทำนะครับ ใช้เวลา 4 ปี นะครับคดีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดใช้เวลา 5 ปี ในการดำเนินคดีกับทีมงานของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงคมนาคมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ทั้งสองคดีนี้ใช้เวลา 4-5 ปีนะกว่าจะนำตัวมาขึ้นศาลได้ ก็ผมก็มั่นใจทั้งสองคดีว่าจากหลักฐานที่เรามีการรวบรวมหลักฐานในการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีเนี่ยนะครับ เรามั่นใจว่าเวลาขึ้นศาลแล้วผู้ต้องหาทั้งหมด จะไม่น่ารอดจากคดีนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับ เรื่องต่อมานะครับ นะ เป็นเรื่องที่ ต้องขอพูดนะครับเรื่องของ